ต่างชาติเข้ามาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียข่าวใหม่ที่เข้ามาวันนี้ผมจะอ่านให้ฟังสื่ออิสราเอลรายงานว่าชาวยิวอิสราเอลหยุดพักการสู้รบสงครามกับเขตกาซาปาเลสไตน์และกับเลบานอนประมาณสัก สามหมื่น คนมุ่งหน้าไปไหนครับมุ่งหน้ามาตั้งถิ่นฐานในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยโดยมีสมาคมยิวชาบัตที่แผ่อิทธิพลไปทั่วโลกให้การสนับสนุนมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับเขาสร้างอะไรบ้างเขาสร้างหนึ่งโบสถ์โบสถ์ชาแบตออฟไพที่ห้ามคนไทยเข้าไปเด็ดขาดเขาไม่ให้คนไทยเข้าไปเขาอนุญาตเฉพาะคนยิวให้คนยิวเข้าไปประกอบพิธีสวดศาสนาที่ส่งเสียงดังรบกวนวิถีชีวิตชาวบ้านไทยและมีการเปิดธุรกิจหลายอย่างเพื่อรองรับสังคมขยายชาวยิวออกมาเช่นมีอะไรบ้างเขาจะมาเปิดร้านอาหารที่อำเภอปายรีสอร์ทร้านตัดผมสารพัดอาชีพสงวนของคนไทยกูเอาหมดมีอะไรเปล่ารัฐบาลไทยมึงมีอะไรเปล่ากูจะเอาอาชีพคนไทยมาอยู่ในมือชาวยิวทั้งหมดซึ่งเวลานี้มีการลงทะเบียนแล้วที่อำเภอปาย สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวเอ้ยสามสิบห้าคนมันเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆมาตั้งถิ่นฐานอยู่ยาวประมาณ สามพัน คนชาวไทยที่อำเภอปายคนพื้นที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คนนะเขาก็บ่นเรื่องนี้มาไอ้ลัทธิชาแบตเนี่ยมีอิทธิพลมากครับพี่น้องทั้งหลายอาจจะไม่เคยได้ยินหรือท่านได้ยินมาแล้วพวกมันเนี่ยยึดครองอย่างเช่นนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามันยึดครองมาแล้วและตำรวจสหรัฐก็พบว่าพวกเขาเนี่ยขุดอุโมงค์ใต้ดินลึกลับขุดอุโมงค์ใต้ดินลึกลับเชื่อมระหว่างตึกเพื่อทำพิธีบางอย่างแล้วก็พบว่าเว็บไซต์เว็บไซต์ชาบัตเนี่ยของชาวยิวในประเทศไทยเนี่ยประกาศเชิญชวนชาวยิวให้ย้ายถิ่นฐานมาที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าสงบสุขและสวยงามกว่าอิสราเอลมาเลยมาเลยมาอยู่เมืองไทยมาอยู่ที่อำเภอปายแล้วขุดอุโมงค์อยู่เชื่อมตรงนู้นเชื่อมตรงนี้ซึ่งเป็นสัญญาณว่าไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวธรรมดามันเข้ามาเราคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดาแต่กำลังกลายเป็นผู้ที่ตั้งถิ่นฐานชาวยิวเมื่อเขามีคนยิวมากขึ้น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 มันก็จะสร้างความเชื่อว่าดินแดนปายคือดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเขามาตั้งถิ่นฐานเขาจะเริ่มตั้งกองกำลังติดอาวุธครอบงำราชการนี่คือเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้มีการทุ่มทุนมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตสสรัฐมนตรีเป็นของตนเองในรูปแบบนอมินีนำไปสู่การแปลงสัญชาติหรือร่วมกับชนกลุ่มน้อยเมียนมาตั้งเขตปกครองตนเองเรียกร้องให้แยกประเทศไทยโดยมีสหรัฐเข้ามาแทรกแซงสนับสนุนการสู้รบปายปาเลสไตน์แน่ตั้งชื่ออย่างนี้เลยการสู้รบปายปาเลสไตน์ดินแดนพันธสัญญาอยู่ใกล้ๆคนไทยนี่เองจำไว้เลยว่าเรายุ่งแล้วเรายุ่งแล้วเราวุ่นแล้วที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นเสมือนมะม่วงบ่มแก๊สดูสิครับบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่ทำให้ชาวนาปลูกข้าวก็ขาดทุนทำอะไรก็อยู่ไม่ได้ทำอะไรก็เดือดร้อนหันลีหันขวางไม่รู้จะทำอะไรอ่ะไม่รู้จะทำอะไรกูก็จะทำไอ้อะไรอ่ะไอ้คาสิโนนะจะทำคาสิโนอ่ะจะทำบอล จะทำ enter enter entertainment complex นะแม่งจะเอาแบบนู้นจะเอาแบบนี้ คือทำอย่างนี้ไม่มีอะไรจะค้าขายแล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำเพื่อประชาชน ไม่มีอะไรที่จะส่งออก ไม่มีอะไรที่จะนำการท่องเที่ยวกลับมา ผมบอกว่า ผมบอกกับท่านทั้งหลายเหมือนคิดเหมือนผมมา เราต้องเอาเงินตราต่างประเทศเข้ามา สองเครื่องยนต์ใหญ่คือการส่งออกเอาเงินเข้ามา อีกเครื่องยนต์หนึ่งคือการท่องเที่ยว แต่สองเครื่องยนต์เนี่ยมันชำรุด มันชำรุด แล้วมึงจะเอาไอ้คาสิโนจะเอาบ่อนการพนันจะเอาโสเภณีอิสระ จะเอาแหล่งอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาในอยู่เมืองไทย ประชาชนเขายอมไหมไม่ยอมไม่เป็นไรนะไม่ยอมไม่เป็นไรไอ้แมวมันบอกนะนี่ไม่ทำประชามติ กูจะสร้างบ่อนคาสิโน ซึ่งหลายประเทศเขาไม่สนับสนุนอย่างสีจิ้นผิง นะ